สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมและคุณทำได้ยังไงนะครับผม วันนี้เรามาเปลี่ยน บูชปีกนกล่างนะครับผม นะครับ พอดียังไง ผมถ่ายวิธีการถอด มาแล้ว คราวนี้พอผมรวมไฟล์นะครับมันกลายเป็นว่ามันขึ้นว่าไฟล์เสียก็เสียดายนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะทำไอ้ตัว ข้อมูลในการถอดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นั่งดูดิตอนนี้ถอดแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับผมมันหลุดแล้วนะครับ โอเค เพราะว่าฝั่งด้านซ้ายรถด้านขวาผมทำนะครับทำเมื่อวานนี้ เนี่ยครับ นะครับมันจะกินไม่เท่ากันนะครับผมมันจะแล้วคราวนี้ลูกยางปกติมันจะยึดติดกันนะครับ แต่ตอนนี้มันนะครับมันหลุดออกจากกันได้นะครับเห็นไหมครับ เพราะมันสึกมากนะครับผมนะครับ โอเคตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมเพราะว่า เวลาเราใช้ไปนะครับ ตอนแรกผมก็บอกว่า ลูกหมาก หรือว่า ปีกนกล่างปีกนกบนหรือว่าลูกหมากคันชักคันส่งกล้องยงไอ้กล้องยา นะครับคิดว่ามันไม่โอเคก็เลยเปลี่ยน นะครับมันก็แน่นขึ้นแต่ว่าพอขี่ๆไปแล้วมันจะมีช่วงจังหวะแวบนะครับแวบแวบคราวนี้มันจะมีเสียง อิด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 ในหูนะครับผมเวลาเรา วิ่ง บนลาดยางนะครับอิดอิดคือลักษณะ ยางมันกินนะครับเห็นไหมครับผม นี่ครับกินจนหมดเลยครับ ผมก็หาอยู่นานนะครับผม ก็อันนี้ผมก็ถอดแล้วคราวนี้ วิธีการถอดเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับผมคือผมถอดออกมาละ แล้วผมถือโอกาสเปลี่ยนโช้คด้วยครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับนี่เป็นรู นะครับมันจะกินแหว่งไปข้างๆนะครับนะครับ มันจะหลุดหมดละนะครับ นะครับ ก็คือรถก็20 ปีเนาะประมาณ21 ปีนะครับผม ก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเปลี่ยนก็ให้เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า มันจะกินยางแล้วเวลาไปตั้งศูนย์มันจะตั้งศูนย์ไม่เข้านะครับผมพาไปตั้งศูนย์รอบนึงละ ร้านตั้งศูนย์บอกว่าตั้งไม่เข้า นะครับ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ต้องถอดนะครับแต่ว่าผมจะอ้างอิงจากล้อข้างขวานะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คือพลาดเลยครับเพราะว่าไฟล์เสียครับถ่ายแล้ว ล้อข้างขวานี่ผมทำไปแล้วนะครับผมวันนี้ทำวันเย็น นะครับ ผมจะหันพวงมาลัยให้ดู โอเค ติดแล้ว เดี๋ยวมันหันไม่สุดเลยไง มันสุดละ ทำไมล็อก แป๊บนึงนะครับ ไงล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หันพวงมาลัยว่าจะได้ ดูตำแหน่งที่ถอดนะครับผม โอเค นะครับ คราวนี้พอ เบสิกแรกครับผมคือเราก็ขึ้นแม่แรงแล้วก็ หนุนเอาไว้นะครับผม แล้วก็ถอดล้อครับผมเบสิกแรกนะครับคือถอดล้อก่อนนะครับน็อตก็ตามนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ถอดโช้คครับผมโช้คก็จะมีหัวนะครับด้านนี้ เนี่ยครับผมถอดโช้คก่อนนะครับ ข้างบนนี้เบอร์14นะครับผม อันนี้เป็นโช้คใหม่ ผมใช้เป็นโช้คแก๊สนะครับผมสั่งมานะครับเดี๋ยวให้ดูอีกตัวนึงอีกต้นหนึ่งก็ได้ ถอดข้างบนครับผมเสร็จปุ๊บก็ถอดด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีน็อต2ตัวอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม ตัวนี้จะเบอร์12นะครับ พอถอดปุ๊บเอาโช้คออก โช้คออกเสร็จปุ๊บเราก็ถอดตัวนี้นะครับผม ลูกยาง กันโคลงหน้านะครับ เสร็จปุ๊บก็ถอดหนวดกุ้งนะครับหนวดกุ้งจะมีน็อต2ตัวตัวนี้กับตัวนี้นะครับแต่ถ้าถอดไม่ออกก็ถอดตัวนี้ได้นะครับผม พอผมถอดตัวนี้แล้วมันถอดไม่ออกนะครับผมเลยถอดตัวนี้ นี่ครับ แทนนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับผมถอดไม่ออกผมก็เลยถอดตัว ตัวนี้แทนนะครับผมมันถอดง่ายกว่านะครับ หลังจากถอดตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้มันก็อยู่ปกตินะครับ คราวนี้ เราก็มาถอดตัวนี้ครับผมตัวนี้ นะครับ ถอดตัวนี้แต่ว่าเราถอดออกแล้วก็ให้น็อตมันคาอยู่นะครับผม มันคาอยู่อย่าเพิ่งเอาออกหมดนะครับน็อต พอคาอยู่ปุ๊บ เราก็ใช้ค้อนตีนะครับตีตรงนี้ตำแหน่งนี้ที่ผมชี้ครับ ตีไปเรื่อยๆครับตีเน้นๆเน้นๆนะครับผมคือเน้นเลยปึ้งปึ้งเข้าไปเลยครับอย่าตีเยอะๆแยะตีเยอะแยะไม่ออกครับ ตีปึ้งปึ้งเข้าไปพอแล้วมันจะดีดลงเพราะสปริงมันแข็งนะครับมันดีด ปึ้งลงมาจากคาน็อตนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่มีน็อตตัวเนี้ยมันจะกระแทกพื้นนะครับผม พอมันคาน็อตตัวนี้ปุ๊บ step ต่อมานะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะค้ำไว้นะครับค้ำไว้เพราะผมมีแม่แรงตัวเดียวนะครับ ก็ step ต่อไปก็คือ เราค้ำตัวนี้ไว้เนาะเหมือนลักษณะอย่างนั้นนะครับ พอมันค้างนี่ปุ๊บเอาแม่แรงนะครับผมมายันนี่ไว้นะครับ ยันนี่ไว้ปุ๊บคราวนี้ก็จะเอาตัวเนี้ย พอยันปุ๊บมันจะลอยขึ้นนะครับ เราก็คลายออกนะครับผมออกหมดเลย นะครับ คราวนี้เราก็ยกนี้ขึ้นนะครับ ยกตัวนี้ขึ้น โอเคนะครับผม พอยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็หาที่ผูกนะครับ ผูกใส่ตัวไหนก็ได้แต่ผมผูกใส่คัสซี ตรงนี้มันไม่ถึงนะครับเพราะมันติดตัวนี้ นะครับ ก็เลยต้องผูกตัวนี้แทนนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งขวาผมผูกกับคัสซีนะครับผม มันก็อยู่ได้ พอมันอยู่ได้ปุ๊บ คือเราผูกไว้เพราะว่ากันตัวนี้นะครับกันสายอ่อนนี่มันจะแตกนะครับเพราะคือมันโยดลงข้างล่าง นะครับพอผูกปุ๊บ นะครับ เราก็ค่อยๆนะครับผมค่อยๆหย่อนแม่แรงนะครับค่อยๆหย่อนแม่แรงตรงนี้ ลงมาเรื่อยๆอันนี้จะต่ำมาเรื่อยต่ำมาเรื่อยนะครับผม พอต่ำมาถึงขีดสุดของแม่แรงปุ๊บนะครับ ตัวนี้มันจะหลุดออกมันจะ โบ๊ะออกมา กองเหมือนตะกี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผม พอกองมาปุ๊บเราก็เอาออกนะครับ เอาสปริงออกได้นะครับผมเสร็จปุ๊บ เราก็เอาน็อตตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยที่ว่ารอง กับบูทนะครับ เป็นเบอร์17นะครับผมตัวนี้ พอออกปุ๊บแล้วก็ตีออกมา ปุ๊บเราก็ดึงออกมาเลยนะครับผมตัวนี้คือ step การถอด นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่หลงทาง โอเคเดี๋ยว อันต่อไปจะเป็นการใส่นะครับแต่ผมขออัดบูทก่อนนะครับผม ตัวนี้สึกมากนะครับบูทผมก็ซื้อมา จาก แอปส้มนะครับซื้อมานานแล้วแต่ผมจำราคาไม่ได้เดี๋ยวยังไงผมจะโพสต์ไว้ใน คอมเมนต์ของคลิปนะครับผม เนี่ยครับบูทตัวนี้นะครับ มันเป็น part แท้นะครับผมสั่งมา ครับ แต่กล่องมันหายไปแล้วเพราะว่าผมสั่งมาพักใหญ่ไม่มีเวลาถอด ส่วนตัวนี้โช้คผมใช้เป็นโช้คแก๊สแล้วผม พอผมลองใช้น้ำมันแล้ว คราวนี้ น้ำมันมันย้วยครับเพราะว่าเครื่องผมเป็นเครื่อง2008มันหนักเครื่องมันย้วยนะครับ ก็เลยใช้โช้คแก๊สแล้วผมรู้สึกว่ามันก็แข็งดีนะครับ แข็งดีแล้วมันไม่ย้วย นะครับ รู้สึกว่ามันจะหนึบกว่าเก่านะครับโช้คแก๊สตัวนี้ มันปกติมันต้นคู่นึงประมาณ 2,000 มั้งหรือไงนี่แหละแต่ว่าผมซื้อช่วง6 เดือน 6นะครับมันก็เลยเหลืออยู่ 1,400 กว่าบาท นะครับ ต้องใส่โปรช่วงนี้ครับผมลองหาดูนะครับมันจะมีโปรอยู่ โอเคเดี๋ยว ช่วงหลังคลิปผมจะถ่ายวิธีการใส่นะครับผมเพราะว่าช่วงถอดก็คือประมาณนี้นะครับ ช่วงถอดก็คือประมาณนี้ให้เพื่อนๆทำตามได้นะครับผม คือถอดก็ง่ายครับไม่ยากนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ก็จะยากหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันสปริงมันแข็ง และอีกอย่างผมมีแม่แรงตัวเดียวถ้าเพื่อนมีแม่แรง2ตัวจะง่ายนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนแล้วผมจะบอกอีกทีนะครับ ผมจะไปอัดบูชตัวนี้ออกนะครับ บูชก็เหมือนเดิมครับผมเครื่องมือ อันนี้คือด้านขวานะครับ เครื่องมือก็เหมือนเดิมครับผมที่ผมทำขึ้นเองนะครับ เอาไว้ลองกับแม่แรงนะครับผม ไว้ลองกับแม่แรงในการอัด คืออัดบูชอัดลูกหมากก็อัดได้นะครับผมก็ทำอยู่ นะครับก็เป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้อาศัยแม่แรงนะครับ ตั้งด้านล่างแล้วอัดขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อย มาต่อคลิปครึ่งช่วงครึ่งหลังครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆวิธีการอัดของผมนะครับ เราค้ำตัวนี้ครับแล้วอัดเข้าไปเห็นไหมครับผมหลุดแล้วครับ รอยห่างเห็นไหมครับ ตัวนี้ กับตัวนี้เห็นไหมครับนี่ เห็นนิ้วผมไหมเห็นไหมนี่ ตัวนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับรอยห่างคือหลุดแล้วนะครับผม โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ modify เองนะครับผม ก็คือ หลุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะแข็งหน่อยนึงแต่ว่ามันก็หลุดแล้ว นะครับฟังเสียงนะครับ อัดออกได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองทำดูได้ครับผมตัวนี้ ก็ใช้ประโยชน์ได้ครับผม นะครับ โอเคผมทำงานก่อนนะครับผมเพราะว่ามันมือเดียวไม่ถนัด ก็คือตัวนี้ก็จะรีวิวให้ดูว่าวิธีการอัดออกนะครับผม ส่วนอัดเข้าก็จะเป็นตรงข้ามก็คือพลิกกลับด้านแล้วก็ อัดเข้าไปเลยครับผมอัดเข้าก็จะง่ายนะครับผมเพราะเราทาจาระบีช่วย ครับตัวนี้ตีไม่ออกครับผมลองตีแล้วตีไม่ออกต้องอัดอย่างเดียวครับ โอเคเพื่อนๆออกกันนะครับผมตอนนี้ นะครับ นี่ครับ แต่อันนี้คือลูกบล็อกครับผมลูกบล็อกดันเข้าเพราะว่า มันต้องใช้เบอร์24มั้งแต่ผมมีเบอร์20เบอร์26มั้งแต่ผมมีเบอร์24มันก็เลยเข้าไปในรูนี้เดี๋ยวหาวิธีออกเอา ออกไม่ยากครับผม นะครับเพื่อนๆดูการกินของมัน อันนี้คือรอย เห็นไหมครับรอยที่มันฉีกออกมันกิน นะครับลูกยางไม่เหลือเลยนะครับผมมุมนี้ นะครับ ลูกยางไม่เหลือเลยนะครับ ดูด้านในครับผม ก็ถือว่าหาตั้งนานนะครับว่าทำไมกินยางจะวิ่งเอสเอสอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผมที่เพื่อนๆ อย่าชะล่าใจนะครับ รถนานๆก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอประกอบก่อนนะครับผม ประกอบก็คือกลับด้านแล้วก็อัดเข้านะครับ ประกอบอันนี้จะง่ายกว่าเอาออกครับผมเพราะมันไม่ต้องใช้แรงอะไรมาก อัดเข้าไปมันก็ดันเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ครับเพื่อนๆวิธีก็อัดก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้คือยังไม่เข้าดีนะครับ ก็วางให้ตรงแล้วก็อัดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมถ่ายมือนึงลองดูก่อนได้ป่ะเพื่อนจะได้เห็น นะครับ มือนึงไม่ถนัดจริงด้วย โทษนะครับ นะครับ นะครับเริ่มเข้าไปแล้วครับเริ่มชิดแล้วครับนะครับ โอเค ก็ เห็นไหมครับสนิทแล้วครับผม ตะกี้ยังห่างอันนี้สนิทแล้วครับแนบแน่นแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เพื่อนๆระวังอัดผิดด้านนะครับอัดผิดด้าน <laughs> มันก็จะถอดเสียเวลาอีกนะครับ โอเคต่อไปผมก็จะประกอบ ใส่รถแล้วครับผมคราวนี้เพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้ว โอเคครับผมวิธีการอัดเข้านะครับไม่ยากครับผม ครับเพื่อนๆสเต็ปการใส่ครับผมตอนนี้นะครับ สปริงก็อยู่นี่นะครับผมคราวนี้ ใส่ที่แรกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนครับสอดเข้าแล้วก็ ยัดเข้าไปนะครับผมมันจะฝืดๆหน่อยนึงเพราะว่ามันเบียดซ้ายขวาเนาะ นะครับคราวนี้เราก็ค้อนเคาะนะครับเคาะเข้าไป ใส่ด้านบนแล้วเคาะตัวนี้ครับมันมีช่องว่างอยู่เคาะตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เห็นรอยเคาะไหมครับเนาะ ให้น็อตตรงนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้ารูตรงปุ๊บนะครับ ตรงปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม แต่นี่ผมแต่งอีกทีนึงมันยังไม่ตรงดีเท่าไหร่เดี๋ยวเขาเอาค้อนเคาะเขา พอตรงปุ๊บ ใส่น็อตเข้าไปแล้วก็ให้มันทะลุด้านหลังนะครับผม ทะลุมาตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันบังเนาะ นี่ครับมันจะมีรูครับทะลุ มาปุ๊บเราก็ล็อกน็อตไว้ก่อนครับเสร็จแล้วก็เอาสปริง นี้ครับผมใส่ ในเบ้านี้นะครับ ใส่ในเบ้านี้ก่อนนะครับผม สปริงใส่ในเบ้า แล้วก็จะใช้แม่แรงนะครับผมแม่แรงอย่างที่ผมบอกครับผมมีแม่แรงตัวเดียว แม่แรงก็เหมือนตอนถอดเราก็เอาแม่แรงประคองนะครับประคองลงนี่ก็เอาแม่แรงดันขึ้นนะครับผมดันชุดเนี้ย นะครับดันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาตัวเนี้ย ตัวนี้ครับผมตัวเนี้ย ใส่เข้ากับรูนี้นะครับ ใส่เข้ากับรูเนี้ย เลยรูนี้โอเครูนี้นะครับผม มันก็จะตรง พอใส่ปุ๊บเราก็คานไว้ก่อนนะครับ แต่มันจะฝืดเพราะว่า มันมีสปริง แต่ก็ขึ้นได้อยู่ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมขอทำก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆมันก็จะยากตอนขั้นตอนที่ใส่สปริงนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับผมใช้เวลาประมาณ เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมมีแม่แรงตัวเดียวครับ นี่ครับก็คือเข้าแล้วมันจะเข้าตอนยากตอนที่เอาเข้าโบก เข้าร่องข้างในเนี่ยครับ เข้าแล้ว ถ้าสปริงเข้า ก็ตีซะว่า 90% เลยนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่เก็บงานเล็กๆน้อยๆครับมันยากตรงที่จะใส่สปริงครับผม ก็เดี๋ยว ก็ผมอธิบายให้จบไปเลยเนาะก็คงจะได้ทำกันง่ายๆนะครับผมโอเค ก็ หลังจากสปริงเข้าแล้วนะครับผม พอสปริงเข้าปุ๊บจังหวะที่สปริงเข้านะครับเราใช้แม่แรงตัวนี้ครับผมดัน ปีกนกขึ้นนะครับเพื่อใส่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ ใส่ลูกหมากตัวนี้ให้เข้า นะครับพอเข้าปุ๊บ เราก็ขะให้มันขันให้เต็มไว้ก่อนแต่ยังไม่ต้องแน่นนะครับผมเดี๋ยวค่อยไล่เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ พอแน่นพอได้ปุ๊บ step ต่อไปนะครับผม ก็คือ เราก็จะใส่ตัวนี้ นะครับผม กันโคลงหน้านะครับแล้วก็ใส่ไอตัวลูกยางซาลาเปาของตัวนี้ หนวดกุ้งครับผม พอขันสองตัวนี้เสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็ใส่โช้คครับผมโช้คก็ step การใส่นะครับของผมมันเป็นโช้คไอ้แก๊สนะครับ การใส่แล้วก็ดันเข้ารูข้างล่างนี้ครับผมเข้าไปปุ๊บเข้าไปเพื่อทะลุบนนี้นะครับ บนนี้นะครับผม ใส่ ข้างบนก่อนนะครับ ใส่ข้างบนแล้วล็อกให้แน่น นะครับผมเสร็จแล้วก็ล็อกมาใส่ด้านล่างนะครับผมมันจะมีสองตัวที่เราถอดมานะครับ พอเสร็จจากโช้คปุ๊บ คราวนี้เราค่อยมาขันตัวนี้นะครับผม ขันตัวนี้ให้แน่น นะครับ พอแน่นปุ๊บ มันก็โอเคแล้วคราวนี้เราก็ใส่ล้อ โอเคครับผมก็สเต็ปจบก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพื่อนๆก็ลองฟังแล้วลอง ถอดดูแล้วลองทำตามที่ผมอธิบายดูก็ได้นะครับผมมันไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าที่มันยากตรงก็คือใส่สปริงครับผมสปริงมันชอบ ไม่เข้าโบกเพราะว่า ผมลองก้อนรอง1 นิ้วนะครับมันเลยค่อนข้างจะแข็งนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ ลองก้อนรองจะเข้าง่ายนะครับผมคือยกเข้าก็เข้าโบกเลยครับไม่ต้องไปงัดให้มันยุ่งยาก ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมยุ่งยากเพราะว่าผมมีก้อนรอง1 นิ้วนะครับ เพราะว่าผมทำก้อนรอง1 นิ้ว มันก็เท่ากับยกขึ้นยกหน้าขึ้นนะครับแล้วผมเปลี่ยนตรงเตงหลังจาก4 นิ้วของเดิมให้เป็นตรงเตง7 นิ้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูทรงรถกันนะครับ ว่าทรงจะเป็นแบบไหนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่ไป เกือบครบ 100% นะครับผมเหลือแค่ โช้คนะครับผมที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมว่าเราประกอบอะไรบ้าง ตัวนี้ก็ใส่คืนที่เดิมนะครับผม เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับใส่คืนที่เดิมนะครับ ขันแน่นๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เราล็อกไว้แล้วนะครับ ตัวนี้น็อตตัวนี้นะครับผมที่ล็อกเอาไว้ก็คือขันให้แน่นได้เลยนะครับผม แน่นได้เลยนะครับไม่มีอะไรแล้วคราวนี้ เราเช็คเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวนี้อย่าลืมครับผมตัวนี้ต้องขัน ให้แน่นนะครับตัวนี้ ขันให้รูมันยังไม่ตรงเดี๋ยวผมจะใส่ มันจะมีปิ้นล็อกครับผมปิ้นล็อกเสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับเสียบเข้าไปล็อกไว้กันน็อตคลายออกมานะครับ แต่อันนี้มันยังมันแน่นแล้วแหละแต่ว่า เหลือแค่ปิ้นล็อกอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะ ค่อยทำนะครับหลังจากที่ปิด กล้องตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ปิ้นล็อกนี้ปุ๊บแล้วก็ ใส่โช้คนะครับผมนี่ครับโช้คนี้ ผมมาใช้ ผมถือโอกาสเปลี่ยนโช้คไปเลยนะครับผมเพราะว่า โช้คตัวเก่าผมมันเป็นโช้คน้ำมันนะครับ โช้คน้ำมัน คราวนี้โช้คน้ำมันอ่ะ เวลาผมวิ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันย้วยครับเพราะว่า เครื่องผมมันเป็นเครื่อง2008นะครับมันหนักนะครับ มันหนักก็เลยใช้ตัวนี้นะครับผม เป็นโช้คแก๊สนะครับผม ตัวนี้ก็ได้มา ในแอปขายของนะครับ ก็มันอยู่ที่900กว่าบาทหรือไงประมาณนี้ครับแต่ว่าผมได้6 เดือน 6มันก็มีส่วนลดนู่นนี่นั่นผมก็ได้อยู่ที่ 1,400 กว่าบาทนะครับผม คู่ 1,400 กว่าบาท นะครับทั้งซ้ายทั้งขวา โอเคตัวนี้เดี๋ยวก็ ผมก็จะประกอบให้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดู หลังจากเสร็จสมบูรณ์นะครับผมว่ามันจะสูงขึ้นแค่ไหนนะครับเพราะว่า ตอนเก่า ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนตัวนั้นนะครับ ผมยัดนิ้วเข้าไปในร่องนี้ครับได้แค่ประมาณ3ประมาณเนี้ย2 นิ้ว2 นิ้วกว่าครับ3 นิ้วมันจะไม่เต็ม ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าไอ ตัว ปีกนกมันทำให้ล้อแบะครับผมแล้วทำให้มัน เตี้ยกว่าความเป็นจริงนะครับ เราให้กินยางนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากใส่แล้วผมจะยัดนิ้วได้กี่นิ้วนะครับ โอเคครับผม อ้ออีกอย่างนะครับเพื่อนๆน็อตตัวนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ ประแจขันนะครับ เนี่ยครับ ประแจขันเข้าไปนะครับผมคนนี้ คราวเนี้ยด้วยความที่น็อตมันไอประแจมันสั้นนะครับเราไม่มีแรงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆ อยากให้มันยาวขึ้นเพื่อเราจะได้มีแรงดึงให้มันแน่นนะครับ คือมันมีเทคนิคอันนึงในการต่อด้ามนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนรู้แล้วก็ผ่านได้ครับผมแต่ถ้าคนไม่รู้ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมคือมันสามารถใช้ได้จริงนะครับทำให้เรามีแรงในการดึงขึ้นมันคือมันยาวขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับผม ใช้ประแจแหวนก็ได้หรือว่า แหวนข้างก็ได้ขอให้มีรูครับผม บางทีผมก็ใช้ อะไรนะ ประแจเลื่อนเพราะประแจเลื่อนก็จะมีรูเหมือนกัน แล้วตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่มันมีน้ำหนัก วิธีการครับผมสอดเข้าตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับ สอดเข้านี่นะครับผมนี่ครับ นะครับ เนี่ยมันก็จะได้นะเราก็จับตรงนี้ดึงนะครับ ดึงแล้วมันก็ได้แรงเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะมันยาวขึ้นนะครับผม แต่ว่า ในการดึงเราก็พยายามให้มันอยู่ที่จุดที่ balance นะครับถ้าไม่ balance มันจะพลิกนะครับพลิกนะครับพลิกนี่ครับ เราให้อยู่ที่จุด balance นะครับดึงให้แน่นๆมันก็อยู่แล้วครับดึงได้ครับ รถโยกเลย โอเคนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ฝากกันไปนะครับ บางทีน็อตแน่นมากผมก็ใช้ตัวนี้ครับในการขันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมประกอบ ก่อนนะครับเรามาดูกันครับผม ครับอันนี้ก็ โช้คครับผมที่สั่งมานะครับผม2 ต้นนะครับผม1,000 กว่าบาท ตามนั้นนะครับแล้วคราวนี้ การใส่นะครับเราต้อง ถอดโช้คเก่าออกแล้วเราต้องล้วงนิ้วนะครับผมดูตรงนี้ครับ รูนะครับผม ล้วงเผื่อลูกยางเก่ามันติดอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมล้วงออกมาแล้วนะครับลูกยางเก่า นะครับ มันติดพอในการประกอบเราก็ประกอบขึ้นไปอย่างนี้ครับ อันนี้รองไว้ก่อนแล้วก็เอา ลูกยางใส่นะครับ แล้วเราสอดขึ้นไปข้างบนนะครับผม พอสอดปุ๊บไอ้ตัวนี้จะทะลุ ข้างบนนะครับ ให้เราเอาตัวนี้ครับที่มันเป็น นี่ครับมันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีบาร์อยู่ รองครับผมรองมันจะเข้ารูนี้พอดีนะครับ มันจะเข้ารูกันพอดีตึ๊บนะครับเสมอเลยครับ ล็อกหัวโช้คไว้นะครับผมเสร็จแล้วก็เอาลูกยาง สอดเข้าไปปิดนะครับ ปิดปุ๊บแล้วก็ ประกบด้วยนี้อันหนึ่งนะครับ โอเคไม่ยากครับผมอันนี้ ครับบอกกันก่อนเผื่อบางคนลืมนะครับผม อ๋อ จะประกอบล้อแล้วครับผมเกือบลืมครับผม คือตัวเนี้ย บูชตัวเนี้ยที่ผมซื้อมานะครับผม เขาเรียกบูชปีกนกบนปีกนกล่างนะครับ มันจะมีปีกนกล่างตัวนี้เนาะที่เราอัดให้ดูเป็นตัวในคลิปนะครับ2ตัวครับผมคือซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ปีกนกบนนะครับผมตัวนี้ นะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนไปละ นะครับ ปีกนกบน4ตัวนะครับผมก็มีซ้าย2ขวา2นะครับส่วนราคาอยู่ที่540 บาทนะครับผม แต่ว่าเราก็ซื้อจังหวะที่มันเป็น6เดือน6 3เดือน3 4เดือน4อะไรประมาณเนี้ยมันจะได้ส่วนลด อีกนะครับผมแล้วก็ได้ส่วนคืนเงินด้วยมันก็จะได้ถูกลงนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วส่วนราคานะครับ ค่าแรงก็ทำเองนะครับผมก็ประมาณนี้ อันนี้เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วใส่โช้คเรียบร้อยครับผม นะครับเรียบร้อย ก็พร้อมใส่ล้อครับเดี๋ยวเรามาดูความสูงกันครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เก็บของครับผม เสร็จแล้วนะครับ มาดูครับผมมันสูงขึ้นอยู่นะครับผม เมื่อก่อนผมจะมีปัญหามากเลยตอนนี้นะครับ4 นิ้ว เหลือๆครับเมื่อก่อนผมจะแค่3 นิ้วก็เต็มครับเต็มซุ้มละเพราะว่าล้อมันแบะนะครับผมล้อมันแบะเพราะมัน สึกไปเยอะนะครับ ตอนนี้สบายเลยครับผม เรามาดูฝั่งนี้ครับผม เมื่อก่อนมีปัญหามากเลยนะครับ โอเคเลยครับ คนเอาวัวมาเมื่อก่อนมีปัญหามากเลยเวลาลงหลุมลงอะไรมันจะ ขูดซุ้มล้อนะครับเพราะมันเตี้ย ผมก็สังเกตหลายทีตอนแรกคิดว่ามันเป็นที่ โช้คนะครับ ไปมาเป็นที่ตัว บูชนะครับผมเนี่ยครับรอยมันขูด ตกซุ้มนะครับของผมนี่ เนี่ยครับรอยมันพับ รอยขูดหมดนะครับผม เวลามันลงปุ๊บมันจะขูดขูดขูดล้อ เอาจนตัวนี้ฉีกครับผมนี่ นะครับ จนบังโคลนพับเลยนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคแล้วหลังจากหาสาเหตุมานาน ถ้าเพื่อนๆ ตก แล้วมันขูดนะครับ ลองสังเกตนะครับผม เนี่ยครับผมขูดจนเห็นเหล็กนะครับผมเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆนี่ ขูดจนเห็นเหล็กนะครับ ผมก็หาสาเหตุตั้งนานครับ เปลี่ยนโช้ค ใช้โช้คน้ำมันก็ไม่หาย ตอนนี้เราลองใช้โช้คแก๊สก็แรงสูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนตัวบูชก็สูงขึ้นครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ และหลายคนถ้าเกิดมีปัญหาเดียวกันก็ ลองแก้ไขดูนะครับผม บูช ปีกนกล่างนะครับผมกับบูชปีกนกบนนะครับ ลองเปลี่ยนดูเพราะรถเราอายุมันก็20 ปีครับผม ถ้าเกิดไม่เคยเปลี่ยนก็ ลองดูตัวนี้ก็ได้ครับผมเป็นทางเลือกครับผม เพราะว่า ลูกหมากต่างๆ คันชงคันชัก กล้องยาลูกหมาก ที่ power คือแน่นหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่หายดึงแวบซ้ายแวบขวานะครับผมอาการประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมคงต้องไปตั้งศูนย์นะครับผมเพราะว่า มันเปลี่ยนบูชแล้วคราวนี้องศาล้อมันเปลี่ยนนะครับ สังเกตดูมันจะงุ้มเข้าเลยนะครับผมนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับสาระดีๆหวังว่าเป็นแนวทางของเพื่อนนะครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมฝากติดตามมาด้วยครับผมสวัสดีครับ